ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
องค์การบริหารส่วนตำบลโคกหม้อขอเชิญร่วมงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดโคกหม้อ ตำบลโคกหม้อ อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี ในวันอังคารที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้
แดดเปรี้ยงเปรี้ยงกลางเดือนเมษา นำนาวามารดน้ำกัน
กิจกรรมภายในงานขอเชิญส่งน้ำพระรดน้ำขอพรผู้สูงอายุกิจกรรมปักธงก่อเจดีย์ทรายกิจกรรมการแสดงชมรมผู้สูงอายุตรวจสุขภาพและให้ความรู้การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุกิจกรรมนันทนาการเตะปี๊บชายหญิงโยนตะกร้าครอบขวดปาโป้งและปิดตาแต่งหน้ากิจกรรมการแข่งขันส้มตำลีลาห้าหมู่บ้านมอบรางวัลผู้สูงอายุที่อายุมากที่สุดและน้อยที่สุดที่เข้าร่วมกิจกรรมสนุกสนานกับวงดนตรีบอยพลาซ่าและสนุกสนานไปกับการเล่นน้ำสงกรานต์ อย่าลืมวันอังคารที่ สิบหก เมษายนนี้พบกันที่วัดโคกหม้อสนับสนุนกิจกรรมโดยนายอภรณ์จิตนวรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกหม้อพร้อมคณะผู้บริหารประธานสภาและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกหม้อเจ้าหน้าที่พนักงานผู้นำชุมชนโรงเรียนชุมชนบ้านโคกหม้อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกหม้อพร้อมอสมและชาวบ้านตำบลโคกหม้อทุกทุกท่าน
สงกรานต์บ้านเราพ่อแก่แม่เฒ่าล้อมวงเฮฮา พี่ป้านา ต่างกลับมาถิ่นที่เกิดกาย
ข้าวต้มปลาบางดื่มสุราจนหูตาลายสาวสาวอย่ามัวเนียมอายรีบแต่งกายแล้วไปเที่ยวงานปี